วัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ กับอีกเกือบยี่สิบกว่านาทีนะครับพี่น้องครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทีมงานอาจารย์คอนวอยเฮาก็เริ่ม เริ่มกางเวทีแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ วันนี้เฮาแสดงอยู่วัดป่านาเยียครับ อำเภอนาเยียครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้บัตรราคาถูกแสนถูกครับ บัตรราคา แปดสิบ บาทนะครับ บัตรราคา แปดสิบ บาทครับพี่น้อง สุดยอดแฮงครับพี่น้องครับพบกับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเต็มรูปแบบครับ แล้วก็เป็นโชว์ใหม่ครับมื้อนี้บ่มีไลฟ์สดนะครับ พี่น้องครับบ่มีไลฟ์สดนะครับมื้อนี้นะครับ ทีมงานเรากำลังตั้งฮ้านครับ แดดร้อนๆครับมื้อนี้อากาศร้อนดีๆพี่น้อง ร้อนร้อนแฮงโอ้ยข้อยนอนบ่หลับเลยพี่น้องพี่น้องข้อยนอนบ่หลับจักเป็นจั่งใดดอกชีวิตข้อยคือนอนบ่หลับตัวนี้สวัสดีครับ
เอาด้วยบ่ครับ
มาโดนแล้วครับผมนอนหน้างาน
หาหมอปูศาสตร์
โอ้ โอ้ ท่าปูสาด
แม่น
ท่าอั่นเพิ่นอันนี้ก่อนก็ได้ครับ
ขี่มันมาแต่เที่ยง
<laughs> เพราะรถมันหลายอยู่ครับตอนนี้ โอ้ย รถหลาย แค่จอดเรียงกันก็เต็มวัด พื้นที่มันน้อยเนาะ ตั้งฮ้านแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ ร้อนจนบ่มีหม้องสิอยู่ บริเวณวัดพี่น้องครับ เพิ่นจัดอิหยังทุกอย่างไว้เบิดแล้วครับ จัดทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ คือมื้อนี้งานอย่างเดียวครับ มีแต่มหรสพงานนะครับ อย่างเดียวครับ นี่ ด้วยความดีด้วยด้วยด้วยความที่ว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ พื้นที่มันเล็กน้อยนะครับ ก็เลยนะครับ ว่าแน่ล่ะ มันก็น้อยเนาะ จักสิว่าจั่งใดล่ะ พื้นที่มันจำกัดก็ต้องเฮ็ดตามหน้างานไปซั้นล่ะ มื้อนี้บ่มีชั้นคอยนะมั้ง ใช่แล้ว ไม่มีชั้นคอย โอ้โอ้โอ้แลงก็สิซ้อมโชว์ใหม่คือเก่าครับพี่น้องครับ เป็นโชว์ใหม่อีกโชว์หนึ่งครับ ที่ยังบ่ทันได้ซ้อม ที่เฮ็ดบ่ทันในไลฟ์สดนี้ครับ รอติดตามในไลฟ์สดต่อไปพี่น้องครับ ซ้อมมื้อแลงนี่ล่ะครับ นี่หยัง โอ้ ร้อนแดดพี่น้องเอ้ย ร้อนแดด ร้อนคักร้อนแน่นะครับ ตั้งร้านแล้ว ตั้งร้านแล้ว มื้อนี้พื้นที่จำกัดบ่มีชั้นคอยครับ พื้นที่ตั้งส่ำกันล่ะกับอยู่ อั่น เอ่อ อะไรนะ อยู่หมอชิตประมาณนี้ล่ะ อุ้ย ร้อนได้ใจแท้สุดยอดเลย บ่แม่นร้อนธรรมดาเดะ ร้อนร้อน โอ้ย พี่น้อง ป๊าด คนไทยกลางวันคือสู้ชีวิตคักแท้ ข้อยแฮ่งสู้ชีวิตครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอด กำลังก่อแลนด์มาร์คขึ้นพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ถือว่า ผมดะดูลักษณะลำโพงเนาะ ฝั่งนี้ก็บ่มีสิ่งรบกวน แต่ว่าก็จะมาตำกับต้นไม้ต้นนี้ครับ เสียงกบ เสียงตีกลับแน่นอน เป็นอุปสรรคในการฟังเสียง ต้นไม้มีต้นนี้ครับ มันสิ มันสิตรงกับตู้ลำโพงต้น ตรง ตรงตู้ลำโพงต้นนั้น ต้นพู้นก็สิไปถืกกับต้นนั้น เสียงตีกลับ เสียงสะท้อนกลับ โอ้ ม่วนกุบครับมื้อแลงบอกเลย สนุกเลยทีนี้ เย็นนี้ นักดนตรีนักร้องครับ เออ นักดนตรีนักร้องนี่เจอครับมื้อแลง เพราะว่ามันเป็นพื้นที่จำกัด จำกัดแล้วก็ต้องมีสิ่งกีด กีดขวางการออก การกระจายเสียงครับ มีสิ่ง เอ่อ กีดขวางกระจายเสียงก็เจอแน่นอนครับพี่น้องครับ เสียงตีกลับแน่นอน แต่ว่าสิตีกลับน้อยหรือหลาย ข้อยว่าตีหลายอยู่ดอก เพราะว่าเครื่องเสียงมันดังนะครับ มันดังแรงมันก็สิตีกลับบุ้ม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 หลาย อุ้ย พี่น้อง ออนซอนผู้ถ่ายคลิปยามนี้เนาะ ร้อนแดดแรง โอ้โห ฝั่งนี้เจอศาลาเต็มๆครับ เจอศาลาเต็มๆ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ร้อน โอ้ย ร้อนแรงพี่น้อง โอ้ สิเป็นลม ขออนุญาตเข้าร่มเด้อ <sighs> นี่ล่ะ อันนี้ก็ทางเข้ามาซื้อบัตรพี่น้องครับ นี่ เพิ่นจะอ้อมสังกะสีแบบใดบุ อิหยังเขาเจ้าอิหยังกัน อ๋อ มาเคลียร์เรื่องพ่อค้า เออ เคลียร์เรื่องพ่อค้านะ อืม คณะกรรมการวัด เพราะว่าพ่อค้าแม่ขายบ่ บ่ทันได้เห็นว่าเขาเจ้าสิตั้งจั่งใดมาจั่งใด ว่าบ่ทันได้เริ่มตั้งแล้ว แต่ว่าหั้นบ่ทันได้มีอิหยัง อืม หลังฮ้านก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะครับ อืม หลังเวทีนะครับ เนี่ย โอ้ย อีพ่ออีแม่เอ้ย คือแม่นลำบากลำบนเป็นคอนบอกคอนวอย ร้อนก็ร้อน ร้อน โอ้ย ใจสิขาด ร้อน ร้อนแรง นี่นะครับ อันนี้ก็ หลังฮ้านเราก็ประมาณนี้ มีหม้องแล่นอยู่ดอก นี่ก็สิเต็มไปด้วยเต็นท์นะครับ บริเวณนี้ อืม เต็นท์ศิลปิน นำหมู่นี้ล่ะ อ้อมแอ้มนำหมู่นี้ล่ะ พื้นที่มันจำกัดนะครับ สู้ต่อไปครับทีมงานเรา วัดป่านาเยียครับ บ้านอำเภอนาเยียครับ ตำบล เอ๊ย อำ ไอ้ จังหวัดอุบลราชธานี ข้อยบ่ทันได้นอนอยู่พี่น้อง จักข้อยเป็นอิหยังข้อยนอนบ่หลับ คิดยาก มันคิดยากอิหยัง เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดไลก์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องบาส ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ เออ โดนโดนเทื่อจะมาเฮ็ดหน้าที่แทนพ่อใหญ่กานต์ชัยครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้เลาไปถ่าย เอ็ม วี เออ ผาชนะใดใจดำ พี่ฮอดดี้ ป๋อมปอมแปม เออ น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่นุ้ย เอ้ย บ่แม่น พ่อเอกแม่น้อย เว้าบ่ถูก ขออภัยหลายหลายพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ